สวัสดีครับทุกคน วันนี้
เราอยู่กันที่บ้านลุงโอครับ
บ้านลุงโอครับ นี่ครับ ลองปล่อยตัวปั๊มแท็กครับ
เจ๊ด้วย ตอนไหน
ห้าสี่เอ้า
ไม่เริ่มไม่เริ่มไม่เริ่ม
โอ้โห สุดจัด โอ้เยี่ย
จัดประหลาดทอง
โอ้โหโอ้โห เข้าแบงค์ไป วุบ โอ้โหออกตัวพร้อมกัน โอ้โหสุดจัดตากล้องวิ่งตามจักรยานครับ ปั๊มไป โหเยี่ย โหเยี่ย นี่ครับแล้วก็ตรงนี้ กับที่จุดเริ่มต้นของกวิน
ถ้าพ่อวิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะวินจะปั่นวินจะปั่นเลี้ยวไปเลยแต่ถ้าพ่อวิ่งอีกฝั่งหนึ่งจะไม่ปั่นเลี้ยว
เหรอ
ปั่นเลี้ยว
โอเคงั้นลองดูไป เทคทูครับ ตอนนี้ขี้เกียจวิ่งตามอยู่นี่แหละมา
พ่อระวังนะ
เย็บ ตอนนี้ขี้เกียจวิ่งตามนะครับ มาปั๊มสามดอกหนึ่งสอง สาม เข้าเบิบซ้าย หูเยี่ย ปั๊มออกมา ปั๊มเพิ่มครับ ปั๊มเพิ่มอีก ปั๊มเพิ่มตอนนี้มีเนินใหญ่ให้โดดกวินบอกว่ารออีกสักปีหน้าค่อยโดด แล้วกลับไปจุดเริ่มต้น เอ้าเลี้ยวออกเฉยเลย หรือว่าจะวนกลับไปนี่ใหม่ เพื่อจะวนนี่ใหม่ก็ได้ปึ๊บ ต่อไปคือมุมตามตูด
ใช่ครับ
What ไป ห้าเว้ย
ไม่นะไม่นะ
สุดยอด ความคิดใครเนี่ยให้ตากล้องวิ่งตามเนี่ยจักรยานมีก็ไม่ให้ใช้ โอ้เขาเบิ่มซ้ายไป โอ้โหปั๊มไป ฮึบ โหเยีย โหเยีย ขึ้นไป ไปอีก วัด เป็นครับเป็นครับปั๊มแถวบ้านลุงโอ
สนุกครับ
สนุก โจรห้าร้อย all day
ตอนนี้เป็นตาพ่ออ้นปั่นครับพ่ออ้นแข่งจักรยานกับผีครับ สามสองหนึ่งไป เลยครับมาเลยครับมาเลยครับ กระโดดเลยครับ ไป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 ครับมีคนตามมาแล้วครับ รีบไปนะครับมีคนตามมาแล้วนะครับ มีใครเห็นกำลังไป เช็คชูครับเช็คชู ปั๊มมานะครับ ปั๊มปั๊มปั๊มครับปั๊ม แฮนครับ วันฟุตครับวันฟุต มาเลยครับ เซ็กซี่ ยังเจ๋ง เช็คโฟครับเช็คโฟ เช็คไฟครับเช็คไฟ
เฮ้ยตัวนี้ไม่ใช่ลาย อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
ครั้งที่สาม
โอ้เยี่ย ตอนนี้ ปั่นยาเสร็จแล้วครับ ถึงเวลา เฮ้ยชอ ตายเลยเจ้าวิน ไม่มีเดียวแล้วไป
ได้ดังได้ดังได้ดัง
มีแป๊บหนึ่งด้วยเหรอ
ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอเวลาบ้างนะอย่าแพ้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 
<laughs>
พ่ออย่ากัดพ่อตอนลงพ่อทำทำแต่พุ่งออกมาได้ไหมอยากอยากกระโดดข้ามแบบปึ๊บ ปึ๊บแบบเนี้ย
ทำไมสูตรเยอะจังเนี่ย <laughs>
ไม่ขึ้น
โอ้เยี่ย <laughs> น้ำหมดน้ำหมด
มาก่อนเลยตอนน้ำติด
มา โอ้โหเข้าเบอร์มาแล้วครับ ตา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